สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลมาดูกันซิว่าดวงประจำสัปดาห์ของชาวราศีตุลนี้ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวราศีตุลด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีตุลประจำสัปดาห์นี้คือ The Devil <coughs> ขออภัย ชาวราศีตุลตัวตนของคุณสัปดาห์นี้คือ มีความโกรธ โลภหลง ทะเลาะวิวาท หรือบางท่านอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีรักสามเศร้าเกิดขึ้นในครอบครัว หรือแม้กระทั่ง มีคนมาชักชวนให้คุณ เดินทางผิด ทำในเรื่องที่ไม่ดีผิดกฎหมาย สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ อัศวินเหรียญ เป็นลักษณะของบุคคลที่รอคอยเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง อาจเป็นได้ทั้งภรรยาบุตรเพื่อนหรือคนในครอบครัวของชาวราศีตุลนะ สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกอะ ส่วนสิ่งที่ชาวราศีตุลคาดหวังก็คือ10ไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคุณ มี แบกภาระ หนัก รวมถึงภาระที่ไม่จำเป็น คุณรู้สึกว่าคุณแบกรับมันไว้แต่เพียงผู้เดียวตอนนี้ คุณอยากให้มีผู้แบ่งปันคุณบ้าง แบ่งปันแบ่งหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบกันบ้างอะไรแบบนี้ ไพ่อดีตที่เพิ่งที่ผ่านมานานมากแล้วหนึ่งถ้วย เป็นการ ได้เฉลิมฉลอง มีความ ปลอดโปร่งโล่งใจกับความรู้สึกดีและ บางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปสังสรรค์แบบเพื่อนฝูง ได้ผ่อนคลายอะไรแบบเนี้ยกับเพื่อนฝูงอะนะ หรือแม้กระทั่ง บางคนชาวราศีตุลอาจจะพบเจอรักแรกพบก็เป็นได้เช่นกัน ส่วนไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน Temperance คุณมีการ balance ความรู้สึกของตัวเอง มีการ เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต การงานและการเงินยังไม่แน่นอน หรือบางท่านอาจจะมีการได้ไปตรวจสุขภาพ ประจำปีอะไรแบบนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ7เหรียญ ชาวราศีตุลสัปดาห์นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือคุณจะ มีรายจ่ายเข้ามาเยอะ มีรายจ่ายเข้ามามากกว่ารายรับ บางทีรายรับอาจจะ เยอะแต่ว่าคุณมีรายจ่ายเยอะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณเหลือเงินใช้แค่นิดหน่อย หรือชาวตุลบางท่านอาจจะมีการ ลงทุน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ2ถ้วย ชีวิตของชาวราศีตุลช่วงนี้อาจจะขาดความสามัคคีปองดอง ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรในครอบครัว หรือในเพื่อนฝูง หรือแม้แต่ใครที่กำลังคบหากันอยู่ใหม่ๆก็จะมีลักษณะ ไม่มีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ไพ่คำแนะนำของคุณคือ2เหรียญให้คุณพยายามหมุนเงิน หรือถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกไพ่ก็อยากจะแนะนำให้คุณพยายาม balance ความรู้สึกของตัวเอง อย่าให้มันมากไปหรือน้อยไป หรือไพ่แนะนำคุณว่าให้สนุกกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆคือ5เหรียญ คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตัวคุณเอง คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะมีปัญหาด้านการเงิน คุณกลัว ไว้ก่อนว่าอาจจะมีปัญหาด้านการเงินทั้งที่ เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่ง ถ้าเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักความรู้สึกก็ ไพ่นี้ก็จะอยากบอกว่า คุณรู้สึกเหน็บหนาว กับความรักครั้งนี้มาก คุณรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยว เหมือนอยู่ตัวคนเดียว เหมือนคุณกำลังวิ่งตามใครบางคน ที่เขาไม่สนใจใยดีคุณ ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีตุลก็คือ The Magician ไพ่แนะนำคุณว่า ให้คุณคิดอย่างคนฉลาด หรือถ้าเป็นดวงทั่วๆไป ไพ่ก็บอกคุณว่าถ้าคุณคิดจะทำสิ่งใดขอให้คุณลงมือทำณตอนนี้เลย คุณจะประสบความสำเร็จมาก ถ้าคุณลงมือทำตอนนี้นะ คุณจะประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณคิดหวังไว้แน่นอน หรือไพ่อยากจะแนะนำให้คุณไปสอบถามผู้รู้ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร คนที่มีความรู้ฉลาด เป็นทั้งดินน้ำลมไฟในคนคนเดียวอ่ะ คุณถ้ามีปัญหาก็ให้ไปปรึกษาเขา แล้วคุณจะ ได้คำตอบที่ดีสำหรับ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีตุลขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้รับข่าวสารวิดีโอใหม่ๆ เวลาที่แม่หมอลงวิดีโอนะคะ ขอจบคำทำนายแค่นี้ค่ะ ชาวราศีตุล บ๊ายบาย